วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล เสด็จแทนพระองค์ไปในการสังเวยพระป้าย ณ พระที่นั่งเวหาสจำรูญพระราชวังบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องในเทศกาลตรุษจีนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระที่นั่งเวหาสจำรูญมีชื่อภาษาจีนว่าเทียนเหม็งเต้ย แปลว่าพระที่นั่งฟ้าสว่าง เป็นพระที่นั่งสองชั้น ศิลปะแบบจีน ภายในห้องกลางชั้นบน เป็นที่ประดิษฐานพระป้ายอักษรจีน อยู่ในพระวิมานจีน ทำด้วยไม้แกะสลักผูกลายมังกรชิงแก้วสามคู่ คู่แรกจารึกพระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช และพระนามาภิไธย กรมสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสร้างถวาย โดยอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ในพระวิมาน เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม คู่ที่สองตรงกลางประดิษฐานพระพุทธรูปในการประกอบพิธีสังเวยพระป้าย และคู่ที่สามภายในพระวิมานด้านขวา ประดิษฐานพระป้ายอักษรจีน จารึกพระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระนามาภิไธย สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสร้างถวาย โดยอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ในพระวิมานเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ โดยพิธีสังเวยพระป้ายณพระที่นั่งเวหาสจำรูญพระราชวังบางปะอิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บำเพ็ญพระราชกุศลเป็นประจำทุกปีในวันตรุษจีน